ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับพบกับผมนะครับในช่อง ป๊อป เดอะ มูน Speed Guitar นะครับก็นะครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ lick เกี่ยวกับการดีด sweep picking นะครับให้กับท่านผู้ชมได้เรียนรู้ได้ฝึกในการฝึก sweep picking นะครับก็นะครับอย่างแรกนะครับ หัวใจสำคัญในการฝึกดีด sweep picking นะครับ การดีดเทคนิคนี้นะครับจะมาจากการเล่น arpeggio ในคอร์ด arpeggio คือการกระจายโน้ตในคอร์ดนะครับ อย่างเช่นนะครับโน้ตนะครับ C major นะครับหรือคอร์ด C major ก็จะมีเสียงประกอบไปด้วยเสียง C E G นะครับหรือโดมีซอนนั่นเองนะครับเสียงโดมีซอนก็จะเป็นโน้ตในคอร์ด C นะครับ ผมคราวนี้นะครับก็นะครับ การเล่น sweep ก็คือการดีดโน้ตที่อยู่ในคอร์ดนะครับให้ต่อเนื่องกันนะครับทีนี้เทคนิคการเล่น sweep picking นะครับมีอยู่2เทคนิคนะครับคือ1นะครับ sweep นะครับ sweep แล้วก็ปกติก็คือดีดกวาดปกติ กวาดขึ้นกวาดลงปกตินะครับอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่คราวนี้นะครับจะมีเทคนิคเสริมก็คือว่ามี sweep แล้วก็ tap นะครับ tapping คือจิ้มลงไปด้วย ต่อไปผมจะสอนคลิปพวกกับการ sweep แล้วก็ tap ลงไปด้วยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะสอนเกี่ยวกับเทคนิคการ sweep picking นะครับสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับสำหรับน้องๆเผื่อที่ใครอยากจะฝึก sweep นะครับ โอเคนะครับ การฝึก sweep นะครับที่ดีที่สุดคือโน้ตทุกโน้ตต้องชัดเจนนะครับโน้ตต้องชัดเจนนะครับเทคนิคการใช้ข้อนิ้วก็สามารถ sweep ได้ครับมันสามารถทำให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำนะครับลองฝึกดูนะครับ ดู tab เลยนะครับดู tab ตามนะครับ นะครับผม ช้าๆนะครับ หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการ sweep นะครับคิดว่า sweep เนี่ยจะต้องเป็น alternate picking นะครับไม่ใช่นะครับ sweep คือดีดผ่านไปเลยนะครับดีดกวาดลงไปเลยลงคือลงไปเลยครับเนี่ย เห็นไหมลงก็คือลงไปเลยนะครับขึ้นก็คือขึ้นไปเลยนะฮะ นะครับทีนี้การดีด sweep picking นะครับดีดลงเวลากวาดลงนะฮะมันเป็นอะไรที่ง่ายครับแต่พอ sweep แบบดีดขึ้นนะครับขาขึ้นนะ สำหรับผมนะผมว่าผมฝึกมา10 ปีแล้วผมยังยากอยู่เลยนะครับก็เล่นช้าก่อนนะครับโอเคนะครับผมจะเล่นให้ดูใหม่นะครับ ขึ้น ลงขึ้น ลงขึ้น ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ลงขึ้นลงขึ้น ลงนะครับนะทีนี้นะครับ sweep นะครับฝึกที่ดีต้องฝึกกับ metronome มาดูนะครับ สัดส่วนโน้ตนี้เป็นสัดส่วน3พยางค์นะครับผมจะเล่นกับ metronome นะครับควรฝึกทุกครั้งกับ metronome นะครับทุกสัดส่วนจะฝึกอะไรก็ช่างนะครับต้องฝึกกับ metronome ครับมันจะทำให้คุณเก่งเร็วมากครับ ดูนะฮะ ให้โน้ตชัดๆนะครับ โน้ตที่ออกมาต้องชัดทุกตัวนะครับ ชัดทุกตัวนะครับผม ฟัง tempo ด้วย นะครับผม ทีนี้นะครับ sweep ถ้าเราเล่นช้าๆจนคล่องเราก็สามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับตามที่เรา ใจเราสั่งได้เลยนะฮะ นะครับก็เราสามารถทำได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องทุกคนที่ฝึก sweep นะครับก็เล่นช้าๆก่อนนะครับช้าๆมันจะทำให้เราเล่นชัดขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นมีทางเดียวเท่านั้นครับสำคัญที่สุดครับ ฝึกกับ metronome ครับนะครับอย่าฝึกเรื่อยเปื่อยนะครับผมขอเตือนจากประสบการณ์ผมเองนะครับ ฝึกกีตาร์อย่าฝึกเรื่อยเปื่อยโดยไร้ metronome นะครับผมนะครับทุกวันนี้ metronome ก็สามารถมีในแอปพลิเคชันของมือถือได้หมดนะฮะ metronome ผมก็ฝึกอันนี้ตลอดนะครับใช้มือถือฝึก metronome ตลอดนะครับไปไหนผมจะใช้ metronome ฝึกตลอดนะครับมันจะทำให้คุณพัฒนาเร็วขึ้นนะครับกว่าคนที่ไม่ฝึก metronome แน่นอนครับ โอเคนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับที่ผมจะได้ ผลิตคลิปเกี่ยวกับ เรื่องการสอน Guitar Hero ให้กับ ท่านผู้ชมอีกนะครับก็ขออภัยนะครับสำหรับเรื่องภาพและสีและแสงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนื่องด้วยว่าตอนนี้งบผมค่อนข้างน้อยนะครับกำลังทำทุนอยู่นะครับก็ต่อไปถ้าผมมีอุปกรณ์ผมจะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับก็กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ระบบเสียงอาจจะไม่ค่อย เต็มร้อยนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็นะครับผมพยายามจะหางบหาทุนปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับให้ดีขึ้นก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ครับขอบพระคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ